เมื่อสูงละพี่น้องกำลังได้เขาเมื่อสูงกันเนาะ มาพบกันแล้วกันก็ข่าวจะน้ำมันมีแสงก็ ที่รถปอนตอนหนึ่งเนาะพี่น้องคนเมืองใต้เอากันเนาะ ใน พบกันก็ วายเส เจ้าลอยเมา อ่าอยู่อำไรกินอำไร อ่าญาซึกไว้ลีเขาหยิบเงี้ยนเตแลไรเขาห่ม อ่า ไรเขาห่มขึ้น เกินเก่าหลังเก่า อันเป็น เอส เอส พี พี ปาร์ตี้คอมมิวนิสต์วันให้เจ้าลอยเมาเลยห่มห้อมเย้า ว่าสีเขาเลยห่มห้อมกันเย้า อันเป็นพันดีของคนเมืองนั้นมีสัง อ่า พี่น้องเขาค่ะ อ่าเขาเลยขึ้นบางกลุ่มกัน ของมองลาในคนเมืองว่าซึ่งคือ อ่าอ่ามีอ่ากอกปอมาอ่ำไรหันอ่ำไรหูอ่ำไรยินเย็นสีสีเหมือนเก่า พี่น้องนะเหมือนเย็นสีสีเหมือนเก่า เพราะฉะนั้นพี่น้องคนเมืองไทยเขาค่ะ ปาฏิคอมมิวนิสต์วันให้ในแต่ที่เป็นฟันดีคนคนเมืองไทยก็เป็นความไหลก็เปิด อ่า พี่น้องเขาค่ะก็ฮู้กันอยู่ในอาถรรพ์ ที่พี่น้องเขาอยู่อยู่เศร้าจอมอยู่สางกินจอม อ่า จุ่มเจอศึกลอเล อันว่ามาอ่อนโหเสเฮ็ดตรงตื่นอยู่ในเมืองใต้ปอดห้อง ตั้งสิ่งนั้น พี่น้องเขาวนด้วยลูก ให้ใต้เขาป้นเปลี่ยนมาอะไรมานั่นอย่าไป ดัดคือมันเยาละ อ่ามาเดี๋ยวไหนให้ใต้ ก็มีพวกเขียววันให้นั่นป้นเปลี่ยนว่า ป้นออกใต้ตีนใต้มือว่า ใต้ฝ่าตีนฝ่ามือว่าก็อำโลลาเดียวอะจัดในหรือจัดนาก็อำมีเย้าพี่น้องอะค่ะ อ่าเอามาตัวเนี่ย อ่าจำนังปฏิกิริยาวันให้ เอ่อก็ เอาการเมือง อ่าเฮ็ดนาเจอเสลาต่อคนเมืองว่าเฮา เลยตึกยันสู่ผู้เขียนเอิน ลาดเป็นเมียวเฮ็ดเป็นเมียว มาทัดด้วยยามเดียวใน เฮ็ดจอมยันสู่ผู้เขียน อันว่ามาปักเสาแล้วก็หิมเอาหิมเอานาทีมันกล้วย นาทีของโคเขียวนั่น อืม มันก็ไหลทางห้าง อยู่สาห้างกิน อ่าเฮ็ดกว่าไปกว่าสร้างว่าจอมเพิ่น อยู่จังไหนนะนั่นพี่น้องเขาที่ฝากความหวังไว้ที่ปาฏิคอมมิวนิสต์โคเขียววันให้ห้า ซึ่งคือไตเขาเป็นไตวันเมืองไตเขา ผู้สามแสนปืนของเจ้าคือไตเขานั่นก็ ฝากไว้ก็เหมือนฝาก ป่าแห้งไว้เป็นแมวไว้เอาคือละนะ เขาเพื่อให้ละฝากป่าแห้งไว้เป็นแมว มาแมวนั้นเป็น ว่านั่นนะพี่น้องครับเขาฝากเขาเตื้อเขาเคือเขาฝากไว้ปาฏินี้ก็ประมาณให้ก็มันนั่ง อ่าซึกว่าก็เยา ซื้อมันกล้วยว่าซึกปาฏิคอมมิวนิสต์ ปาฏิคอมมิวนิสต์ซึกโคเขียวนั่นก็ซื้อมันกล้วยที่ที่ได้ มันเป็นปาฏิคอมมิวนิสต์ ว่าปางสร้างไปตั้งหมดเยาอยู่ในกำเนิดใจเขา เขามาด้วยแต่เด็กออกพ้นปอดของใน อ่ำมีวิแววอ่ำมี อ่าเส้นตั้งแต่ที่ออกพ้นไรซึกเจ้าคือเป็นก็มักมันไปที่อยู่กินไปที่อยู่มัน เดี๋ยวจะนังกาว่าก็ฮีฮีบเนียนเนียนเทเลนมา อ่าปักเท้า กินมาที่อยู่ที่กิน ไรก็ซึกมาปักก็ซึกมาปักก็ซึกมาปักติ๊กติ๊กนี่ก็เป็นเปิงหนึ่งอ่าอันที่ เขาขาตัวก็หัน ว่าคือก็ ซึกปาฏิกรรมคบเกี่ยวอันให้ในมันนำพ้นว่าอะไรอย่าว่าพ้นมานะว่ากับพ้นอะไรยาวนะพี่น้องกันนะพูดกันได้ก่อนนะ อ่าพี่น้องกันเนาะ เพราะฉะนั้น เอามาทาตัวดีลีเนี่ย อันว่ามาเห็นนั่นแต่ว่ามันจะเฮ็ดปันไตเฮาในเฮาขาลาดมาในจะมันแหละ เปิ้นเฮ็ดว่าตาเปิ้นไปเฮ็ดว่าไปไล่ เอ่อไปจ้าไปกัดแขนก็ตัวตอนเปิ้น ไปจ้าไปกัดไปแขนก็ เปิ้นก็ขู่กิน อ่าเปิ้นก็หัด หัดตามหัดเข่งหัดเข่งเหมือนหนังซึโกเขียวหัดเข่ง ตาแข่งสามหวยลีเขานั่นน่ะ ก็เพราะนั้นในไหนเปิ้นว่าหมักไม่ตกในองค์มือลิงออกหยาบเย้าอันมันความมือกุกกวบปานหมอนฮอลาดไว้นนแม่นเต้ๆเป็นนั่นนะหมักไม่ตกในองค์มือลิง ออกหยาบเย้า หมักไม่นั่นปาฏิมันโคเขียวนั้นตกในองค์มือของ ว่าบางสร้างเย้าเนี่ยแต่เดี๋ยวออกมาก็หยาบ ก็เป็นนั่นแน่กาอะไรคู่ตัวอยู่บางเจ้าซึกบางก็ก็ก็ซึกก็หันบางก็คู่ว่า อ่า กินจอมเปื้อนอยู่จอมเปื้อนทางจอมเปื้อนจำใจสร้างมันจากต้นจากการใต้จากเสื้อเสื้อใต้จากพอมีก็มันใต้เนี่ยก็ซึกก็หันบางก็ก็หูตัวอยู่ อันว่ามาเห็นเนี่ย มันจึงการดี มาเฮ็ดมันเป็นสวนเฮานาเฮา อ่าถ้าสวนเฮานาเฮามันมาเฮ็ดมันถูกมัน เขาว่างาว่าตัวเนาอ่ะไหนแตกนะ แต่เจอในมันมาเฮ็ดในมันผุนตามมันก็รู้มันเอาซึกมันมาปักไว้เอาจอมอยู่วานปักไว้แห่ไหนให้ไหนดูรู้พี่น้องค่ะ ว่ามันอะไรอ่ะเนี่ยมันเอาจอมอยู่ใต้นะปักไว้แห่ ปกป้องมันคนเมืองอาปันโคเขียวแห่ หรือปันมันกว่าให้อาปันโคเขียวแห่เช่นได้เปิ้นว่าว่ามาเฮ็ดปัน แนมว่ามาเฮ็ดปันมานังว่ากอดคอกันเนี่ยสามารถลืบอาเสียของขึ้นของเสียวขึ้นถึงไต เอ่อเฮ็ดให้ก็ซึกก็หานั่นเป็นพรมก็ซึกก็หารโคเขียวปอดห้องอะไรทุกข้าจ้อมรู้มือเหลียวไหนเขียนจ้าดู อ่า ฮะพ่อแม่ของก็ซึกก็หารก็โคเขียวทุกข้าจ้อมนู้มาหนอหมากมาปล่อยดิปล่อยดิ อ่าเดี๋ยวมาเนามาปล่อยนั่นแม่นนะวะปล่อยดิดิกะ จังว่าหือจังหามันนู้ หัวมันมาปล่อยอย่างนั้นจังบีบข้อมัน จังกำกินมันนู้ซึกโคเขียวว่าว่ามันขึ้นจมไหนเออมาปล่อยดีๆก็จังเป็นถังเป็นชื่อเครือไตมันแต่เครือว่าเลย อ่าโคเขียวเขาจำ อยู่หุ้นโขหุ้นโขจอมเปิ้นกินจอมเปิ้นมันเหมือนแมงมันตอมจอม ดุจอมเอ็นจอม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 เหลึกนะมันเป็นอย่างนั้นนะเฮียเขาลาดจังไหนล่ะนะเขาลาดไทยซึกโคเขียวข้าเปลี่ยนฝ่ายเรียกลายไว้ไว้เนี่ยไอ้ซึกโคเขียวคอมมิวนิสต์ วันให้นั่น อ่าคอมมิวนิสต์วันให้นั่นเปลี่ยนฝ่ายเรียกลายไว้ไว้เนี่ยคือก็มันกว่าตั้งนานแล้วในการเมืองใต้นั่นการเครือใต้นั่นการเครือตาใต้นั่นเนี่ยคุณคุณแต่เป็นการใต้นั่นมันกว่าตั้งนานแล้วมันตึกติ๊กตึงตัดแล้ว มันเป็นหมากไม้ตกในมือลิงเย้ามันเป็นไก่มันขังไว้ในเล้าเย้ามันเป็นหมูอยู่ในในคลองมันเป็นวัวมันมัดเชือกส่วนสลังไม่เย้านะมัน เอาล่ะเป็นส่วนสลังเป็นเจ้ามันเป็นว่านั่นเอาเนี่ยซึกโคเขียวนั่นไหนคือก็มันจางหือ อืม หลอกคนเมืองไงว่าเหตุการณ์ใต้เหตุการณ์ใต้มันจางเหตุการณ์ไรอย่างพี่น้องเขามันไรอีกเย้ามันนังว่ามันมามันไล่ไล่กว่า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 ที่เป็นข้ามเอาข้ามเอาข้ามเอา อ่าข้ามเอาข้ามเอาก็ไม่ไม่ไม่ได้กว่าจูอาเซียนเมื่อได้จอมเฮาเนี่ยในเปิ้นไหวปกป้องสู้น้ำหุบซิมนั่นก็เปิ้นปันหูตัวหุบซิมเบ็ดกำเดียววันให้นั่นก็ง่ายเงียบนี่นะยาพี่น้องคนเมืองไทยเฮานะกองใจเสียกำนำมาปฏิการเมืองอันปันแห้งซึกโคเกียวอันปันแห้งปฏิคอมมิวนิสต์โคเกียวนั่นอันไม่ป้อไม่คนเมือง อ่าอันปันแห้งปฏิคอมมิวนิสต์โคเกียวนั่นก็รู้เลยป่องใจนำนำเมียวค่ะนะอันเขาของมาลานั่นแต่ว่าให้โคเกียวเขาผลปังให้โคเกียวก็ป่องใจมาห่มกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย นะพี่น้องค่ะนะอืม เนี่ยว่ามันมันเลียดเซลรู้ ว่าในเลียดเซลมันดิเตเตว่ารู้น่ะ อ่าอาเซียที่ยื้อมานำจังฮือยื้ออืม อ่ามาในยื้ออาเซียนำจังฮือมาเลยละอ่าเพิ่นน่ะผมมาห่มห้อมยื้อได้ไรอ่ะมันยื้อเพิ่นยื้ออะไรที่ยื้ออะไรอาเซียน่ะด้วยน่ะอาเซียยื้อโคเขียวก็มันได้ยื้อมันก็มันเลยมือเลยนะ ยื้อตุกขาเป็นนั่นนะ โคเขียวยังยื้อยังเป็นเชื้อตาเดียวกันก้มยืมน่ะว่าป้าโคเขียวมายื้อใส่โคเขียวมายื้ออาเซียติ๊กติ๊กเนี่ย เพิ่นฝากเอาฝากเอาพวกเฮากำในมือเหลียวเขามาวนด้วยเนาะว่าเออใจดีใจดีเห็นเงืองเวียมันเงืองเวียนที่เขาว่าไล่ตีไล่ตีไล่นาตีไล่คนเมืองไล่ตีกินปักเช้าไล่ตีก้าตีขายตีเชื่อเนี่ย เออก็ในเขาเขาบนเขาว่าไปที่เดียวนะเหมือนเขา ตอนป่าเขาในไซเดียวน่ะนะเขาว่าเข้ากว่าเขาเขากว่าบนเขาบนว่าที่เดียวน่ะนะพี่น้องนะโคเขียวไว้นั่นน่ะพี่น้องนะนะ ก็เป็นนั่นนะอยากที่จะเอาเย็นจ้าจอมกลุ่มนี้โคเขียววันให้ในได้จังหือว่า อันน้อยการเมืองการเชื่อจัดเชื้อแผ่นดินใต้เขาเนี่ยนั่นมันหลอกคนเมืองไว้มีหังอ่ะบ่เจ็ดจ้าดีๆบ่คนหูการเมืองคนเล่นการเมือง คนทัดทองการเมืองคนวิเคราะห์รำขาดดีๆจะจะจางๆในคัดได้ดีๆ มันโคเขียวเนี่ยมันจ้าไม่น้องนะมันจางหืออีเราก็ไม่ละนะมันเป็นหมักมู่อยู่ในหีบอะนะพี่น้องกันนะไม่ได้กวยลายแตกลายผีลายพอดเต็มหัวนะหนังเจ้าหลายเมามาห่มมาก็มีน้ำต้อนยังขึ้นมาว่าเออเขาห่มกันสองจุ่มสามจุ่มเขาดีตึกมันกันนั่นกันไหนให้เอาหุบซิมันที่กันในกันในนาเนี่ยนี้นี้เงียบสี่สี่เย็นสี่สี่แน่พี่น้องไตเขาขนาดไตเขาขนาดปืนปล่อยเป็ดไหลลองส่วนตัวใครเป็นใหญ่กันอ่าปุ่นจุนจุนปล่อยไปพาเป็นไรลองสุนโตนะพี่น้องนะไตเขาขาในแหละตกซุ่มแบบนี้กิ๊กอันหนังกระตั้งนาร้อยปีซาปีแต่เต็มมีปืนมันเหมือนเต็มมีอ่ะมีแต่ปืนเนี่ยพี่น้องนะไตเขาขาของอ่ะเย็นเป็นปืนเป็นขวดเป็นผีเป็นพอดกำเป็นโผมันโผไตโผกาโผยนโผอีสานของกับโมดาอ่าเป็นลูกใต้ลูกยนลูกมันลูกอีสานลูกเขลูกช้างลูกปลองลูกตางลูกเกากลางกับมดยาวไหนมีอ่ะพี่น้องไตเขากันมีแต่ชื่อมันก็อ่ะพี่น้องเมืองไตเขากันเนาะยังซาได้ลีลีกาที่เขาออกมาเนี่ยอันน้องคาลาดลองนั่งเฮ็ดอันมันแมนของโคเขียวแต่เขาคาเซ่โคเขียวอันลองนั่งอันเฮ็ดมันแมนลองโคเขียวนะพี่น้องนะ